สวัสดีวันจันทร์ครับ ดูสัญญาปลื้มคว้ารางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมจากรายการตามสัญญาทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ในการประกาศรางวัลนาฏราชครั้งที่ สิบเอ็ด แหม่มคัทลียาแจงศาลล้มละลายสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดสามีเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานแล้ว ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
น้ำยาบ้วนปากออโรบี ฟันดูขาวอย่างเป็นธรรมชาติ ยิ้มอย่างไรก็ไม่พลาด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Pop News Daily นะคะ วันนี้วันจันทร์เช่นเคยเลยอยู่กับพวกเราทั้งสองคนนะคะ Aim Satida แล้วก็คุณอู๋ธีรยุทธค่ะ
เมื่อกี้จากไฮไลท์ของเราเนี่ยมีเรื่องราวของรางวัลนาฏราชด้วยนะครับแต่ว่าก่อนจะไปถึงนาฏราชเนี่ยเมื่อวานนี้ฮะพ่อรองแล้วก็เหล่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยก็ไปร่วมส่งนะฮะแม่ทุมปทุมวดีเขามูลคดีเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะก็คือส่งแม่ทุมขึ้นสวรรค์นั่นเองนะครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพนักแสดงอาวุโสนะฮะอย่างแม่ทุมเป็นกรณีพิเศษนะครับณเมนหนึ่งวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนนั่นเองนะครับโดยมีการแสดงไว้อาลัยจากคนในวงการบันเทิงนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นฤพลนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีศิลปินอย่างสาวๆทีสเกิร์ตก็มาพี่เท่อุเทนพรหมินนะฮะกรมศิลปากรแล้วก็ลูกสาวอย่างพี่ยุ้ยปัทมวันด้วยนะครับซึ่งพ่อรองเองได้เผยความรู้สึกครั้งสุดท้ายนะฮะที่ได้ส่งแม่ทุมอาจจะเป็นยังไงไปฟังกันครับ
พ่อเองพ่อ ตัวเองต้องยอมรับตัวเองเป๋มาก ตอนนี้ก็ได้ลูกกับหลาน ตอนนี้ก็ต้องคิดว่าทั้งพ่อแล้วก็ยุ้ยแล้วก็ลูกทุกคน พยายามทำให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำเพื่อแม่ได้พ่อรักแม่ที่สุด
ไม่พูด <laughs> พูดไม่ได้ พูดแล้ว คือคือยุ้ยจะเป็นคนเหมือนเหมือนสวิตช์ยุ้ยจะแบบปิดปิดเปิดเปิดอะคือโอเคเราก็เราก็ กำลังใจดีขึ้นประมาณนึงแต่บางช่วงสวิตช์มันก็ไม่โอเคมันก็จะ <laughs> มันก็จะร้องไห้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บอกตัวเองว่าเข้มแข็งอะนะ แต่ถึงเวลาเราก็ไม่รู้ เวลาเนี้ยต้องบอกตรงๆว่า พ่ออ่อนแอกว่าเพื่อน ลูกกลับเป็นฝ่ายเข้มแข็งเวลานี้
ก็ต้องขอส่งกำลังใจแล้วก็แรงใจให้จะบอกว่าให้เข้มแข็งก็ยังต้องใช้เวลาแหละ
ใช่ ถูกต้องนะฮะแต่ว่าถ้าใครที่ได้ฟังสัมภาษณ์เต็มๆเนี่ยพ่อรองพูดเลยนะฮะบอกว่าเอ๊ะหรือว่าการใช้ชีวิตคู่ของพ่อรองกับแม่ทุมเนี่ยมันผิดมาโดยตลอดเนื่องจากว่าที่ผ่านมาตัวติดกัน
เข้าใจเลยค่ะ อืม ค่ะ
จนเวลาที่เสียใครคนใดคนหนึ่งไปเนี่ยมันยากมากจริงๆนะฮะอ่ะเป็นกำลังใจให้กับทางครอบครัวด้วยนะครับ
ก็เลยทำใจลำบากมาก ค่ะ ถูกต้องนะคะ ไปต่อที่รางวัลนี้เลยค่ะ รางวัลนาตาราชนั่นเองเอ็มเชื่อว่าหลายคนก็ลุ้นกันอยู่
อืม
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับพิธีกรมากความสามารถจากทางช่องของเราเป็นใครไม่ได้เลย
ครับ อูธีรยุทธ์
ที่ ไม่ใช่ค่ะ <laughs> โอ้โห
อูอูดูดูเหมือนกันไง
ชะงักไปหนึ่งจังหวะเลยนะคะกับพี่ดูสัญญาค่ะที่คว้ารางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมค่ะจากรายการตามสัญญาบนเวทีนาฏราชครั้งที่สิบเอ็ด
เอาละฮะ ครับ อืม
นะคะโดยงานนี้ค่ะ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ของเราเนี่ยมีผลงานเข้าชิงถึง หก ประเภทรางวัลนะเป็นเรื่องเป็นข่าวนะคะเข้าชิงรางวัลรายการ
ครับ
Hard Talk ยอดเยี่ยม
อืม
พี่ตูนปรินดาคนสวยของเรานะคะคุณแม่จากรายการโชว์ข่าวเช้านี้เข้าชิงรางวัลผู้ประกาศข่าวหญิงยอดเยี่ยมพี่เสถียรค่ะจากรายการเข้มข่าวค่ำเข้าชิงรางวัลผู้ประกาศข่าวชายยอดเยี่ยมนะคะรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านเข้าชิงรางวัลวาไรตี้ยอดเยี่ยมและรายการปักหมุดสุดขอบโลกนะคะเข้าชิงรางวัลสารคดียอดเยี่ยมแต่งานนี้ค่ะพี่ดูสัญญาค่ะก็สามารถคว้ารางวัลไปได้นะจากรายการตามสัญญางานนี้พี่ดูบอกว่าถือเป็นของขวัญสุดพิเศษให้กับรายการเลยเพราะว่ากำลังจะออกอากาศทาง
ครับ
พี พี ที วี เอช ดี เนี่ยครบรอบหนึ่งปีเร็วๆนี้ด้วย
ครับ
เราควรจะ สร้างบรรทัดฐานถึงความพยายามถึงความตั้งใจที่จะเสนอรายการที่ ที่ที่ให้ทั้งความบันเทิงให้ทั้ง แรงบันดาลใจให้ทั้งความรู้สึกดีๆให้กับท่านผู้ชม ก็ก็จะทำให้เต็มที่ต่อไปเพื่อให้น้องๆเนี่ยรู้สึกถึงมาตรฐานนั้นแล้วก็ทำทำดีทำทำให้เต็มที่เหมือนกันเพื่อที่เราจะได้มาทำให้รางวัลนี้มีคุณค่ามีประโยชน์มีความรู้สึกว่า อ๋อเมื่อเรามองเห็นสิ่งนี้เมื่อไหร่มาจากผู้คนจำนวนมากที่เขารู้สึกถึงความตั้งใจของคุณแล้วเขาจึงให้คุณได้รับสิ่งนี้ไปวางไว้เพื่อเตือนคุณว่าจงมีความตั้งใจแบบนั้นต่อไปอย่าอย่าได้ละเลิกอย่าได้ท้อถอยอย่าได้เหลิงก็ขอบคุณทุกท่านที่เห็นคุณค่าของรายการแล้วก็เป็นรายการที่ผมชอบพูดล้อเล่นกับทีมงานว่าเฮ้ยคนอายุห้าสิบกว่าต้องมาทำขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ มันก็ทำให้เราต้องพยายาม รักษาทั้งสุขภาพกายและใจและสติปัญญาเพื่อเพื่อไปทำสิ่งที่ดีกว่าหมายถึงว่าดีพอที่จะมอบให้กับท่านผู้ชมที่กรุณาชมรายการอยู่ก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับเป็นรายการที่มีอายุยังไม่นานนักยังไม่ถึงปีเลยนะครับทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหก คืนวันอังคารเวลาประมาณสามทุ่มครึ่ง
ฝากติดตามด้วยนะฮะสำหรับกิ๊กดูนะครับแล้วก็ตามสัญญานะครับคราวนี้ไปกันที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีประกาศศาลล้มละลายสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดเลยคุณสงกรานต์กระจ่างเนตรนะฮะซึ่งเป็นสามีของพี่แหม่มคัทริยานั่นเองงานนี้หลายคนสงสัยแล้วก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยนะฮะมีการไปถามไถ่ซึ่งพี่แหม่มเนี่ยได้ออกมาชี้แจงบอกว่าเรื่องนี้เกิดมาเป็นสิบปีแล้วมันเป็นเรื่องที่ผ่านมานานแล้วนะครับซึ่งเธอก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาด้วยนะฮะส่วนลูกทั้งสามคนน้องแม็กน้องคินน้องแนสซี่เธอเองบอกว่าถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยก็คงจะส่งลูกเนี่ยกลับไปที่อังกฤษเดี๋ยวนั้นเลย
ค่ะ อืม
อ๋อไม่ไม่เกี่ยวกับพี่เลยค่ะแล้วก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องหลายสิบปีแล้วเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวข้องกับพี่ทราบทราบมาตลอดเขาก็เล่าให้ฟังอยู่แล้วไม่ได้มีอะไรที่จะกระทบคือกระทบโควิดค่ะ โควิดเนี่ยก็คือกระทบเพราะว่ารีสอร์ทที่ตรังต้องปิดไปหกเดือนแต่ว่ากำลังจะเปิด ก็เชื่อว่าเชื่อว่าโควิดคงกระทบทุกคนนะเนาะพี่ว่าก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เป็นห่วงทั้งที่ส่งข้อความมาหรือว่าฝาก คนที่รู้จักมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ขอบพระคุณมากๆเลยที่เป็นห่วงมันก็เป็นกำลังใจที่ดีแล้วก็เรียนตรงนี้ว่าไม่ไม่มีอะไรไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับแหม่มทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
ไปต่อที่คู่บ่าวสาวป้ายแดงนะคะ แต่ว่าคู่นี้เขาเป็นคู่รักป้ายแดงก็จริง แต่ว่าเต็มไปด้วยประสบการณ์ค่ะคุณเสกโลโซนะคะกับคุณภรรยาคุณการวิภากรนั่นเองนะคะ
ครับผม
ที่ทั้งคู่เนี่ยเขาอยู่ใช้ชีวิตด้วยกันมา ยี่สิบ กว่าปี จนมีลูก สาม คนแต่ค่ะ ก็เพิ่งจะมาจัดงานวิวาห์เป็นครั้งแรก เพราะว่าช่วงที่พี่เสกเขาเป็นนักร้องโด่งดังมากๆเนี่ยเขาก็ต้องมีการปกปิด สมัยก่อนมันค่อนข้างยากในการเปิดตัวนะคะ
อ่า
ว่าจะมีครอบครัวมีภรรยาทางคุณเสกก็เล่าให้เราฟังค่ะว่าลูกๆเนี่ยอยากให้จัดงาน เพราะว่าอยากจะให้คุณแม่ได้เป็นเจ้าสาวด้วย และส่วนตัวเนี่ยคุณเสกก็อยากจะเห็นนะคะภรรยาใส่ชุดเจ้าสาวอย่างที่ใฝ่ฝันค่ะ พร้อมกับถือโอกาสแก้เคล็ดด้วยนะ เพราะว่าเขาอยู่กินกันมานานแล้ว แต่ไม่ได้แต่งงานกันสักทีนะคะ เลยทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยต้องเลิกราหย่าร้างกันไปเนี่ยเขาบอกว่าจดทะเบียนสมรสมาแล้วเนี่ยสามครั้ง
ครับ
ที่รักๆเลิกๆกันมา ครั้งนี้จะบอกว่าไม่มีครั้งต่อไป
เออ
เพราะว่าจะอยู่ด้วยกันจนวันตายค่ะ
งานเนี่ยน้องเสือไทเกอร์เนี่ยเขาเป็นคน เป็นคนอยากจะทำให้พ่อให้แม่นะครับเขาเขาก็งงเพราะว่าเขา เขางงว่าเราไม่ได้แต่งงานกันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขานึกว่าเราเคยแต่งงานกันแบบนี้แล้ว
เขาไม่รู้เลย
เขาไม่รู้พอเขารู้เขาก็อยากแต่งงานให้ พ่อกับแม่ให้แม่ได้ใส่ชุดเจ้าสาวซึ่งซึ่งการเขาก็ เคยบอกตั้งนานแล้วว่าอยากใส่ชุดเจ้าสาวบ้างเนี่ย
เออบอกตลอดเวลาดูทีวีมีใครแต่งอยากใส่ชุดอยากใส่ชุดนะจำได้ปะเออคงเหมือนเดิมอะค่ะอยู่ไปจนตายไม่ไม่เลิกกันแล้วเนาะ
อืม อืม
<laughs> เพราะว่ามันแก่แล้ว
ผมจดทะเบียนอาการมาสามครั้งแล้ว
สาม
คงไม่มี <laughs> คงไม่อยากให้ที่สาม เพราะว่าแค่สองครั้งก็หมดตัวแล้วผมเนี่ย <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากนะก็บอกเขาว่า
ก็บอก
ฉันรักเธอนะอะไรเงี้ย รักแล้วเป็นห่วงเขาบางทีต้องช่วยประคับประคองกันนะครับ
ก็เป็นคู่ที่น่าจะใช้คำว่าคู่แท้ได้นะ เพราะว่าไม่ว่าจะเลิกรากันไปกี่ครั้งก็วนกลับมาเจอกันค่ะ
ครับผม อ่ะส่วนวันนี้นะฮะถึงเวลาที่เราต้องวนกลับบ้านแล้วเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวอยู่กันต่อกับบางกอกจะบอกให้นะครับเอ็มอูไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ